ค่ะสวัสดีค่ะนะคะมื้อนี้สาวอ้วนนะคะกะสิพา มาแซ่บนะคะมาแซ่บกับ ส้มงัว ส้มเนื้องัว สำหรับวัตถุดิบของเฮานั้นนะคะก็สิมี เนื้อค่ะเนื้อที่เฮาสับแล้วโดยบ่ต้องเอาเอ็นโดยที่บ่ต้องเอาไขใส่เด้อค่ะเอาแต่เนื้อล้วนๆมันค่อยแซ่บนะคะ แล้วก็จะเป็นกระเทียมนะคะกระเทียมที่เฮาปอกออกแล้วแล้วเฮาก็ทุบหรือสับละเอียดก็ได้นะคะแล้วก็ ข้าวนะคะข้าวเหนียวที่เฮานึ่งสุกแล้วนะคะ อันนี้คือเกลือนะคะเกลือบ้านเฮานี่ล่ะนะคะแต่แนะนำว่าอย่าเอาเกลือที่ผสมไอโอดีนใส่เด้อค่ะเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้กลิ่นโอนะคะ สำหรับ อุปกรณ์ที่เฮาสิใช้ในการห่อก็มีแค่ใบตองค่ะมีแค่ใบตองเท่านั้นนะคะกับหนังยางไว้ถ้ามัดนะคะ เอามาเบิ่งกันเลยค่ะ แรกๆเลยก็คือคั่นนะคะคั่น เอาเกลือใส่ค่ะเอาเกลือใส่ เฮาอย่าใส่หลายเด้อค่ะ คันถ้าใส่หลายมันสิ เค็ม ก็แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบ ผู้มักเค็มจักหน่อยก็มีผู้มักนัวก็มีผู้มักพอดีแซ่บก็มีก็แล้วแต่ผู้ใดสิมักเด้อค่ะแล้วแต่ผู้ใดสิชอบรสชาติใดเฮาเฮ็ดเอาเองมันดีอย่างหนึ่งค่ะคือเฮามักรสชาติใดเฮาก็ เอารสชาตินั้นนะคะ เอากระเทียมลงเลยค่ะทีนี้เอากระเทียมลงกระเทียมนี่สาวอ้วนบ่ใส่น้อยเด้ใส่หลายหลายเพราะว่ามักหอมใส่เลยค่ะ คั่นเลยค่ะ คั่นให้เข้ากันคั่นจนมันเหนียวพุ่นนะค่ะคันคั่นบ่เหนียวมันจะบ่จับตัวกันมันสิบ่แซ่บเด้ คั่นไปเลย แล้วก็เราเอาข้าวใส่นำค่ะข้าวนี้ คือข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วนะคะเอาใส่เลย คั่นไปนำกันน้ำเนื้อมันออกแล้วมันก็จะเฮ็ดให้ข้าวละลายกันเองค่ะข้าวแตกตัวกันเองข้าวเหนียวของเรานี่มันสิจับตัวกันเหนียว นะคะ คั่นไปค่ะคั่นไปเรื่อยๆ โอ้ยแซ่บหลายค่ะ เอาพริกดิบน้อยจักหน่อยกระเทียมน้อยจักหน่อยหลังจากมันเป็นแล้วข้าวเหนียวร้อนๆค่ะสิโธ่แซ่บคักแซ่บแน่ เป็นวิธีคั่นส้มกินเองง่ายๆค่ะแซ่บพร้อมอยากได้รสชาติใดปรุงเอาเองค่ะ เพราะว่าบางเทื่อเราซื้ออยู่ร้านหั้นบางเทื่อมันก็บ่ถูกใจเรา เพราะบ่แม่นรสอาจจะบ่เป็นรสชาติที่เราต้องการแต่ว่าเราต้องการแบบใดเราคั้นเอาเองจั่งซี้เราสามารถ กำหนดได้เลยค่ะ คั้นไปเรื่อยๆเด้อค่ะคั้นไปเรื่อยๆ หลังจากคั้นเสร็จแล้วนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นออกเป็นเหนียวๆแล้วก็มันจะหนืด เนื้อมันจะเป็นหนืดๆเลยนะคะ ย้านบ่พอก็เอาเกลือใส่อีก คั้นอยู่ประมาณ5 นาทีก็แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าคันหลายนี่โอ้ต้องคั้นใช้เวลาโดนค่ะ แต่ว่าอันนี้เราใช้เวลาน้อย เพราะว่าเราเฮ็ดแค่ครึ่งกิโลนึง มันบ่หลาย ค่ะ ให้ข้าวให้มันแตกเลยค่ะคันข้าวเป็นก้อน มันจะบ่เฮ็ดให้เนื้อเราส้มนะคะ เพราะว่าข้าวส้มนี่เนื้อเกิดจากว่าเราเอาข้าวมาใส่เด้อค่ะ เอาข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วนะมาใส่ แต่ถ้ามันบ่มีข้าวเหนียวมันจะบ่เป็นส้มเลยเด้อค่ะเด้อ เอาข้าวเจ้าใส่ก็บ่ได้ข้าวเจ้าใส่นี่สิเฮ็ดให้เนื้อมันเยื่อยออก เนื้อหมายความว่าเนื้อมันจะบ่เป็น เนื้อมันก็บ่จับโตกัน เป็นเหนียวหนืด มันก็สิเละไปเลย คือจั่งเราคั้นหม่ำนี่ แต่ว่าคันคั้นหม่ำนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเด้ คั้นหม่ำนี่มันสิเฮ็ด บ่ให้มันจับโตกันก็ได้เฮ็ดใส่ขวด แต่บัดนี้คั้นส้มเราเลยใส่ตองสิแล้วเด้อค่ะนี่สิแล้วแล้ว เสร็จแล้ว ซิมเบิ่งนิดนึงโอ้บ่นัวนะคะ บ่นัวเราก็เอาเกลือใส่ ใกล้แล้วจ้ะใกล้แล้วใกล้แล้ว ยามคั้นเราก็ใส่ถุงมือค่ะ สะอาดปลอดภัยแม้ตัวเองจะทำก็ตามนะคะ ต้องเอาสะอาดปลอดภัยไว้ก่อน เห็นบ่ค่ะมันจะเหนียวได้ค่ะเห็นบ่ มันจะเหนียวเนื้อแล้วมันจะสวยค่ะ สวยมากนะคะ เขาจะบ่ใส่หลายปานใดค่ะ ใส่เพราะมันจะส้มแต่คันเราใส่หลายมันสิเป็นแบบ พอเป็น เนื้อเป็นส้มออกมามันสิขาวอากลากมันบ่เป็นตากินนะคะเอาจั่งซี้ค่ะพอดีนี่ เนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เรียบร้อย สำหรับเนื้อเราก็ สิชิมเพราะมันอันนั้นนะคะเราก็บ่กินคำใหญ่ซ้ำซิว แซ่บแล้วค่ะ
ว่าน ว่าน กินน้ำอันนี้ไหม
แล้วก็จัดการห่อใส่ตองเลยค่ะทีนี้เอาใส่ตองแล้วก็เป็นเสร็จ กระบวนการคั่นส้มนะคะ เอากะสิคั่นไปนะคะ อยากใส่ห่อน้อยก็ใส่อยากใส่ห่อใหญ่ก็ใส่ นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย
ไปอาบน้ำเด้อ โอ้ยไปกินอาบน้ำเด้อเหม็นเหม็น
เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้ห่อตองนะคะ ห่อตองแล้วก็ เสร็จเลยนะคะอันนี้ยายอ้วนมักห่อใหญ่ก็เฮ็ดห่อใหญ่ผู้ใดมักห่อน้อยก็เฮ็ดห่อน้อย นะคะ สำหรับการคั่นส้มเนื้อนะคะหรือแหนมวัวนะคะ คือมีวิธีการง่ายๆจังซี่ค่ะง่ายง่ายเฮ็ดกินแล้วมาเด้อค่ะเด้อผู้ใดยังบ่ทันได้เคยเฮ็ด เฮ็ดสูตรสาวอ้วนนี่ล่ะ นี่นะคะ